ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวัน เสาร์เนาะวันเสาร์ที่สิบสี่ธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ซึ่งงวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ศุกร์ที่สิบสาม ธันวาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาหนึ่งคู่เนาะมาหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับก็คือมานอย เฉพาะกิจนะครับมาล่างศูนย์สามนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่ลุงตั่นวางให้ไปก็ ลุงตั่นวางสองกับเก้าไว้นะครับก็ปรากฏว่าสองมานะครับ สองมาแล้วก็มาเข้าหลักร้อยสองนอยนะครับก็จะมีนอยเฉพาะกิจนะครับแล้วก็ นอยพิเศษนะครับ มาเข้าสองนอยเลยนะครับสำหรับหลักร้อยเนาะ หลายท่านก็คงโชคดีเนาะก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่ โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวัน เสาร์ที่สิบสี่ธันวาคมหกเจ็ดนะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่สิบสี่ธันวาคมหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งก็คือ ได้ แปด แถวที่สองได้เจ็ด แถวที่สามได้ห้า แล้วก็แถวที่สี่ได้หกนะครับอ่าต่อไปก็ จะเอาไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งนับแปด แปดแล้วก็เก้านะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดเนาะ เจ็ดอ่าเจ็ดแล้วก็แปดฝั่งนี้ก็เป็นหก ห้า ห้าแล้วก็หก ฝั่งนี้เป็นสี่นะครับ อ่า แล้วก็หก หกก็เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นห้าเนาะ อ่า ก็ได้มาครบทั้ง สิบสอง ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับ ซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตันก็จะพิจารณานะครับ ตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับลุงตันให้เด่น เด่นเจ็ดเนาะ เด่นเจ็ดรองหกนะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบเจ็ด รูดเจ็ดชอบหกรูดหกนะครับ ทีนี้มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้ได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ อ่า สี่ห้า สี่แปด ห้าหกเนาะ ห้าเจ็ด หกหกนะครับ หกแปด หกเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แล้วก็แปดเจ็ดนะครับ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่ แถวที่ สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามนี่เป็นคู่ คู่ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้เนาะ ก็คือห้าเจ็ดนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับแถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องไปขวาลักษณะนี้นะครับก็คือหกหกเนาะ อ่าต่อมาก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยเป็นคู่ซ้ายเยื้องไป อ่าตรงกลางลักษณะนี้นะครับก็คือ หกแปดเนาะ อ่าต่อมาเป็นแถวที่ สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามนี่เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมา ซ้ายนะครับลักษณะนี้ก็คือเจ็ดสี่นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับแถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยเป็นคู่ <coughs> ตรงกลางเหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้ก็คือแปดเจ็ดเนาะอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่จากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ อ่า แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ ลุงตั่นให้ไปก็ หลักร้อยมาหนึ่งตัวเนาะแต่ไปเข้าสองนอยนะครับก็คือนอย เฉพาะกิจกับพิเศษนะครับ หลายท่านคงโชคดีนะครับ <coughs> งวดประจำวันที่สิบสี่ธันวาคมหกเจ็ดนะครับลุงตั่นให้ อ่าสี่เนาะ ลุงตั่นให้สี่กับหกนะครับเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น <coughs> แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนาะถ้าสังเกตดีๆนะก็จะเป็นตัวเลขที่ ไล่เรียงกันไปเลยเนาะ ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าไล่เรียงกันก็จะมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับกรณี เป็นแบบนี้นะครับ เวลาวางตัวเลขในตารางครบแล้วเนี่ยก็จะมีหลายคู่อยู่เหมือนกันนะครับที่จะสามารถที่จะจับคู่วางเป็น ตัวเลขเบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้อยู่เนาะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิติออกมาว่าจะตรงกับตำแหน่งที่เรา ต้องการจะจับคู่มาวางหรือไม่นะครับซึ่ง หลังจากที่ มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ หนึ่งคู่เนาะก็คือตรงตำแหน่งกับที่ สถิติเทียบได้นะครับก็เลยวางไว้หนึ่งคู่เนาะกรณีแบบนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ